อาราธนาองค์ธรรมผู้เจิมะพระเจ้าทั้งหลายขออูนามหุตตาดวงเรือธรรมาทั้งหลายเหล่านี้ยีนีลันตะเตนาธาวะทุกเขมะพระเจ้าทั้งหลายขออูจา <laughs>

Nādhū tajāt mamāvatū nāyātum nādhū tajāt Nādhū tajāt mamāvatū nāyātum nādhū tajāt Pītā ātmati, Cokrīyat hari ibu kami,

เป็นการปิัานลวาาเลกะโว่าเ็นีเพื่อที่ะลกัโนขอะโโรจังเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธากถึงพระรัตนเป็นสาระดีวิตเป อาเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าอยาปฏิบัติเองผมีทาในรัตตานายิ้งใจรักษาดีไม่เชื่อหรืออกคกเกิดคาวไม่เขวนกและพุทธศาสนามาฆ่าบุกบุณในพระพุทธศาสนาตลอกาและ olé, é... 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 é...